นี่คือ 6 จุดเด่นที่ผมใช้แล้วจึงมาบอกต่อของหูฟัง Huawei FreeBuds SE 4 ANC ไปดูกันเลยครับ
จุดเด่นแรกคือแบตเตอรี่โคตรอึดฟังเพลงต่อเนื่องรวมเคสชาร์จสูงสุดถึง 50 ชั่วโมง ชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้เป็นอาทิตย์ หรือรีบๆก็ชาร์จแค่ 10 นาที ฟังได้ต่อ 4 ชั่วโมงเลยครับ ต่อมาคือฟังก์ชัน ANC ตัดเสียงรบกวนเทพๆที่เขาให้มาถึง 4 โหมด อยากเงียบแบบไหนก็เลือกได้เลย จะนั่งรถเมล์เสียงดัง หรือทำงานในร้านกาแฟก็สงบได้หมดครับ แนะนำเลือกแบบสูงเป็นพิเศษจะเงียบสุดๆครับ อีกอย่างมีตัดเสียงลมด้วยนะ ดีไซน์เบา ใส่สบายจนลืม ตัวหูฟังหนักแค่ 4.3 กรัมเท่านั้น ดีไซน์แบบโปร่งสบายตามหลักสรีรศาสตร์ ใส่ได้นานๆแน่นอนครับ คุยโทรศัพท์คมชัด ไม่มีสะดุดเรื่องคุยโทรศัพท์หายห่วงนะครับ เพราะมีไมโครโฟน 3 ตัว ช่วยรับเสียงเราได้คมชัด ไม่ว่าจะคุยงานหรือเมาส์มอย เสียงก็จะชัดเจน แม้อยู่ในที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆก็ตามครับ เชื่อมต่อโคตรเสถียรด้วยบลูทูธ 5.4 หมดปัญหาภาพไม่ตรงเสียง ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ภาพกับเสียงตรงกันเป๊ะ ไม่delay ให้เสียอารมณ์เลยครับ ข้อสุดท้ายคือความทนทาน มาพร้อมมาตรฐาน IP54 กันฝุ่นและน้ำกระเซ็นได้สบายๆ จะใส่ไปออกกำลังกายจนเหงื่อท่วม หรือเจอฝนตกไปปรอยๆลุยได้ทุกกิจกรรมครับ สเปคแน่น ฟีเจอร์ครบขนาดนี้ หลังจากที่ใช้มาสักพักใหญ่ บอกเลยว่าคุ้มเกินราคาจริง ผมได้มา 500 กว่าบาท ดูสินค้าเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ